หลังจากโดนแดดจัดไม่อยากให้ฝ้าขึ้น มีเคล็ดลับการดูแลผิวอย่างไรบ้าง วันนี้เกดจะมาแบ่งปันนะคะ วันนี้กลางวันเนี่ยไหว้พระทำบุญ เที่ยวโบราณสถานวัดมหาธาตุไปกินข้าว แล้วก็ตากแดดแบบเต็มที่เลย เพราะว่าเราอยากจะได้การถ่ายรูปดีๆ วิวสวยๆ มันก็ต้องลุยแดดกันหน่อย แต่สิ่งที่แลกกันมาคือแดดเปรี้ยงมากๆ เหงื่อนี่เต็มเลยนะคะ ทีนี้การดูแลเนี่ยอย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการทาครีมกันแดดค่ะ เราจะต้องทาก่อนที่เราจะออกแดด อย่างเรารู้แล้วว่าเราจะไปเที่ยวใช่ไหมคะ ให้ทาเลยเลือกกันแดด SPF 50 PA 3 บวก ทาแบบ 2 ข้อนิ้วต้องเยอะนะคะ น้อยเนี่ยไม่ได้เด็ดขาดประสิทธิภาพไม่เพียงพอ 2 ข้อนิ้วโดยแบ่งทาทีละครึ่ง ครึ่งแรกทาชั้นแรกก่อน ครึ่งที่ 2 ก็คือทาทับเป็นรอบที่ 2 เพื่อให้ครอบคลุมผิวหน้าทั้งหมด อันนี้แค่หน้านะ แต่ถ้าคุณจะทาเพิ่มเช่นคอแขนต้องมีบีบเพิ่มแล้วก็ทาเพิ่มเข้าไปค่ะ และข้อที่ถัดมาก็คือเวลาที่โดนแดดเนี่ยเราต้องพกกันแดดไปด้วย เพื่อทาซ้ำระหว่างวัน ทาทุก 2-3 ชั่วโมง ไม่ให้แดดเนี่ยมันทำร้ายผิวได้ หลังจากที่เราโดนแดดเที่ยวเสร็จเรียบร้อย แล้วเกิดอะไรขึ้นเหงื่อออกเพลียด้วย สิ่งที่เกดทำคือดื่มน้ำให้มาก อันนี้สำคัญมากๆนะคะทำให้ผิวเราชุ่มชื้นด้วย ระหว่างวันเนี่ยเหงื่อเราออกก็จริง แต่ผิวขาดน้ำค่ะ จะรู้สึกเลยว่าผิวเนี่ยแห้งเวลาที่ตากแดดจัดๆ น้ำดื่มต้องเพียงพอ แล้วเวลาที่กลับไปที่บ้านหรือว่าที่ห้องพักอะไรต่างๆ สิ่งที่เราต้องทำคือล้างหน้าทำความสะอาดผิวให้สะอาดนะคะ แบบอ่อนโยนปลอดภัยไม่ขัด หรือว่าขัดถูแรงๆเนี่ยไม่เอาค่ะ เกดเองก็มีตัวเด็ดมาแนะนำนะคะสำหรับใครที่เป็นฝ้าหรือไม่อยากเสี่ยงฝ้าบำรุงตัวนี้เด็ดจริงๆ ตัวนี้ค่ะที่เกดใช้เซรั่มลดฝ้าของ KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน เติมความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ยังช่วยฟื้นฟูให้ผิวแข็งแรงด้วยลดอาการแสบแดงเวลาโดนแดด พอเราล้างหน้าเสร็จนะคะ หลังจากที่เราไปลุยกลางแจ้งเรียบร้อย ก็ให้ลงเซรั่มชุ่มๆเลยค่ะ รอบแรกทั่วใบหน้า รอบ 2 ทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระ และอย่าลืมเด็ดขาดก็คือพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้ผิวเนี่ยมันบูสต์ขึ้นมา ดีขึ้นมาจากการนอนได้ด้วย และตอนเช้าก็ทาด้วยเซรั่มอีกนะคะ แล้วตามด้วยกันแดดทำแบบนี้เพียงแค่วันสองวันผิวเราจะดีเด้งใสเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ฝ้าไม่ขึ้นด้วย ก็เป็นเคล็ดลับดีๆมาฝาก พร้อมกับวิวสวยๆนะคะ นี่เลยค่ะ